วันนี้มาดูฉากจำจากหนังเมื่อ สี่สิบหก ปีที่แล้วนะครับ หนังเรื่องวัยอลวน ตอนที่หนังเรื่องนี้ฉายครั้งแรกในกรุงเทพนั้น ผมยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ ยังไม่มีโอกาสได้ดูนะครับ จนกระทั่งมีการทำภาคต่อก็คือเรื่อง รักอุตลุดนะครับ วัยอลวนนั้นฉายครั้งแรกปี สองพันสิบเก้า นะครับ รักอุตลุดนั้นปี สองพันยี่สิบ นะครับ แต่ว่าแม้ว่าผมจะไม่ได้ดูนะครับ แต่เพื่อนในห้องเรียนนะครับ ก็จะร้องเพลงให้ฟังนะครับ ก็คือเพลงสุขาอยู่หนใด แล้วก็เพลงชูวับชูวับนะครับ ซึ่งอยู่ในหนังเรื่องรักอุตลุด ก็เรียกว่าหนังสองเรื่องนี้นะครับ และชื่อของพระเอกก็คือไพโรจน์ สังวริบุตร ลลนาสุลาวันนั้นอยู่ในใจมาตลอดนะครับ ฉากนี้จะเป็นฉากที่คุณไพโรจน์นั้นไปดูผลสอบเอนทรานซ์ครับ สมัยก่อนต้องไปดูกันแบบนี้แหละครับ ที่ เขาประกาศไว้นะครับ ที่จุฬาหรือที่สนามกีฬาแห่งชาตินะครับ มีรายชื่อเป็นอย่างนี้แหละครับ ก็ลุ้นกันนะครับว่า ใครจะสอบเอนทรานซ์ติดหรือไม่นะครับ ผมมีโอกาสได้ดูวัยอลวนแล้วก็รักอุตลุดฉายกลางแปลงพร้อมกันเลยนะครับ ที่แถวแถวทางเข้าไปที่วัดกลางจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ดูสองเรื่องควบเลยนะครับ ก็ ดูแล้วก็จำฉากนี้ได้แหละครับ ก็คือ ฉากที่ไพโรจน์นั้นดีดกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงนะครับ เพลงที่ร้องก็คือเพลง สุขาอยู่หนใดนะครับ
สาวหนึ่งงามสดใส เกี้ยวกายเดินผ่านมา
เพลงนี้แต่งเนื้อร้องโดยคุณปิยพล อเนกบุญนะครับ แล้วก็ร้องและบรรเลงโดยคุณ มงคลทองชุมกับ ชัยรัตน์เทียบเทียม แต่ว่าตอนที่สมัยผมดูหนังเรื่องนี้ครั้งแรกๆนะครับ ผมก็เชื่อว่าเป็นเสียงของคุณ ไพโรจน์ สังวริบุตรร้องเองนะครับ จริงๆนั้นไม่ใช่ครับ วัยอลวนนั้นเป็นผลงานการสร้างและกำกับของคุณเปียกโปสเตอร์นะครับ แต่ว่าใช้พระเอกนางเอกใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตอนนั้นยังไม่เป็นที่รู้จักนะครับ ก็คือคุณไพโรจน์ สังวริบุตร แล้วก็คุณลลนาสุลาวันนะครับ แล้วก็จากประวัติการฉายหนังก็ต้องเรียกว่าแปลกนะครับ หนังเรื่องนี้นะครับ เข้าฉายแรกๆเป็นรอบ midnight อย่างเดียวเลยนะครับ ที่โรงหนังอินทราแล้วก็โรงหนังสยาม ก็คือฉาย midnight ของคืนวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันสิบเก้า นะครับ ไปเรื่อยๆจนถึงวันที่ สอง ตุลาคม ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เรียกว่าฉายเฉพาะรอบ midnight นะครับ จนหนังติดลมแล้วครับ เรียกว่าคนเริ่มพูดถึงเริ่มรู้จักมากขึ้นนะครับ จากนั้นจึงเริ่มฉายในรอบปกตินะครับ ที่โรงหนังศาลาเฉลิมไทยเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม ปี สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วก็วันที่ แปด ตุลาคม สองพันสิบเก้า นั้นเริ่มฉายที่ออสการ์กับโรงหนังสยาม ผมก็เคยสัมภาษณ์คุณไพโรจน์ สังวริบุตรนะครับ เมื่อมาลานดาราที่หอภาพยนตร์นะครับ ถามถึงเรื่องการฉายที่แปลกแบบนี้แหละครับ คุณไพโรจน์ก็ ตอบสั้นๆแต่เพียงว่าที่ต้องฉายแบบนั้นเพราะว่า เป็นหนังนอกกระแสจริงๆนะครับเพราะว่าสายหนังนั้นไม่ซื้อหนังเรื่องนี้นะครับเพราะว่าพระเอกก็ไม่หล่อนะครับนางเอกก็ไม่มีใครรู้จักนะครับเรียกว่าตอนนั้นเอาหนังไปฉายเล่นๆนะครับก็คือ ว่างรอบไหนก็ฉายรอบนั้นนะครับที่แถวๆสยามอินทรานั่นแหละครับคุณไพโรจน์ก็ไปแทบทุกคืนนะครับไปเชียร์หนังนะครับและในที่สุดหนังก็ดังขึ้นมา และนี่ก็คือฉากจำของผมนะครับจากหนังเรื่องวัยอลวนเมื่อปีสองพันสิบเก้าครับสุขาอยู่หนใด